เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ 3 มกราคมที่ผ่านมานะคะ รอบนี้เลขเด่นประจำวัน 265 นะคะ ได้รับโชคกันไปขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 56984 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดี หรือคุณอาจจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ได้รับชื่อเสียง ได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ดังนั้นนะคะ คนวันอาทิตย์ควรจะเสริมดวงโดยการทำบุญโลงศพ หรือทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิป 4 ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ หรือถ้ามีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตช่วงนี้ อายุของเขาก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 19308 สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่ามีความสับสนวุ่นวายในเรื่องของงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลรอบข้างหรือตัวคุณเองนะคะ ดังนั้นนะคะ คนวันจันทร์นะคะ ให้คุณมีสติ ให้คุณมีสมาธินะคะ เสริมดวงในการอาจจะสวดมนต์หรือทำบุญกับนักบวช เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะคะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 26154 สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะ มีโอกาสจะสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินและการงาน ดังนั้นการเสริมดวงของท่านที่เกิดในวันอังคารให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กนะคะ หรือจะไถ่ชีวิตโคกระบือ เลขสลิป 4 ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานก็เป็นสื่อให้กับคนวันอังคาร สำหรับเลขมงคล 21893 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ช่วงนี้การเงินการงานก็ยังไปได้เรื่อยๆ สบายๆ หากมีปัญหาให้คุณปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง หรือปรึกษาแม่ของคุณนะคะ ดังนั้นการเสริมดวงของคนพุธกลางวัน ให้ขอพรแม่โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ดนะคะ เลขสลิปเงินโอนให้แม่ 4 ตัวท้ายกับอายุแม่เป็นสื่อค่ะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 39417 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ หากช่วงนี้คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการเซ็นเอกสารหรือสัญญาต่างๆ ขอให้คุณมีความละเอียดรอบคอบ หรือถ้าหากช่วงนี้คุณกำลังมีปัญหากับบุคคลรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานอย่าใช้อารมณ์นะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะ ดังนั้นการเสริมดวงของคนพุธกลางคืนนะคะ ให้ทำบุญโลงศพทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนก็เป็นสื่อให้กับคนวันพุธกลางคืน ดังนั้นเลขมงคลของคุณก็คือ 16382สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ การติดต่อการเดินทางนะคะ หรืองานออนไลน์ช่วงนี้โดดเด่นนะคะ สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสให้ร่วมบุญเกี่ยวกับการสร้างถนนหนทาง หรือทุนการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่นั่งอยู่เป็นประจำ และ2ตัวท้าย3ตัวท้าย เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัสสำหรับเลขมงคล 71425สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงานมีลาภลอยนะคะ มีโอกาสที่จะ มีโชคก้อนใหญ่ ดังนั้นการเสริมดวงของคนวันศุกร์ให้ร่วมบุญเกี่ยวกับการสร้างถนนหนทาง หรือสร้างห้องน้ำนะตามวัดวาอารามต่างๆ เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ 4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์นะคะ 10459ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้คุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเงินก้อนใหม่ๆนะคะ ดังนั้นการเสริมดวงของคนวันเสาร์นะคะ ให้ทำบุญกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลสงฆ์นะคะ หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆ เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อนะคะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ 20174ในการเสี่ยงโชคนะคะ หมอไก่ขอแนะนำเวลาคุณซื้อ 9 ก็ต้องซื้อ 6 นะคะ ให้ติดไว้ด้วย แล้วก็ให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวัน สำหรับท่านที่ชอบดูดวง ชอบการเสี่ยงโชค ชอบในเรื่องของตัวเลข หมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคล สีมงคล คำทำนายฝัน และการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง คนซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ โชคดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ